สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เถ้าแก่น้อยฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้วันที่ 27 มีนา 2565 ค่ะ คลิปต่อจาก ที่เราคุยถึงว่า เอาลูกเป็ดนะคะจากกรงลงสู่พื้นเนาะค่ะ สิ่งแรกเนาะค่ะที่เราต้องเตรียมเลยเนาะค่ะจะเป็นถาดอาหาร ตรงนี้ถาดอาหารเดิมแล้วเนาะค่ะเราอนุบาลไว้3กรงแสดงว่ามันก็ต้องมีแค่3ถาด แต่ตรงเนี้ยค่ะเราจะหลังจากที่ว่า เอาลงพื้นแล้วนะคะเราจะต้องเตรียมถาดนะคะเท่าหนึ่งนั่นหมายถึงว่าทั้งหมดนะคะ6ถาดนะคะ1 2 3 4 5 6เพราะว่าการกินของเป็ดนะคะจากเดิมอนุบาลเนี่ยช่วง7วันแรกเนี่ยคือเขาจะกินน้อยน้อยมากเนาะค่ะถึง2สัปดาห์เนี่ยจะกินบ่หลายแต่ว่าพอหลังจาก2สัปดาห์เนี่ยค่ะเขาจะกินเท่าโตเพราะว่า ถ้าเราสังเกตเบิ่งว่า ลูกเป็ดน่ะค่ะมาอยู่กับเราแรกๆแรกๆเลยน่ะจะโตบ่ใหญ่พอผ่านไป1อาทิตย์มันจะใหญ่ขึ้นเท่าโต2อาทิตย์ก็คือเท่าโตอีกนะคะ การกินคือกันค่ะเขาก็จะกินเยอะขึ้นเราก็ต้อง เตรียมถาดอาหารน่ะค่ะเท่าโตตรงนี้ก็จะอยู่ที่6ถาดเนาะค่ะแล้วก็เว้นระยะนะคะเว้นระยะไว้เนาะค่ะ แล้วก็มีแกลบเนาะค่ะที่เราจะต้องเอาไว้ทะโรยพื้นทุกๆมื้อเนาะค่ะถ้าคอกแฉะเนี่ยจะบ่ได้จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องคอกแฉะเนาะค่ะแล้วก็จะเป็นรางน้ำรางน้ำตรงนี้เราให้เป็นอัตโนมัติเนาะค่ะเพราะว่าหยังเพราะว่า1อากาศร้อน2ลดในส่วนของความยุ่งยากถ้าเราใส่เป็นถังนะคะแป๊บๆมันจะหมดน้ำเด้อค่ะเพราะช่วงนี้ช่วงเขาก็จะกินน้ำกินอาหารเร่งอะค่ะ ช่วงการเจริญเติบโตของเขาช่วงเขาเอิ้นว่าปรับช่วงโครงสร้างเขาเนาะค่ะและสิ่งที่เราต้องหลังจากเอาลงปุ๊บเนี่ยค่ะเราต้องไล่เข้ามาให้เขารู้จักว่าตรงเนี้ยคือ น้ำจุดน้ำเพราะว่า น้ำมันเปลี่ยนไปเนาะค่ะจากเดิมอยู่บนกรงเขาก็ชินแล้วว่าอยู่จุดน้ำอยู่หม้องใดพอเราลงพื้นเสร็จนะคะเราต้องไล่เขาอะค่ะ มากินน้ำเพื่อให้รู้ว่าจุดน้ำอยู่ไสระยะน้ำกับอาหารจะต้องห่างกันเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าเป็ดน่ะค่ะกินอาหารปุ๊บเขาจะวิ่งมากินน้ำ ที่เนี่ยค่ะการย่อยของเขาอะค่ะมันจะบ่ได้ย่อยถ้าเราเอาไว้ใกล้กับรางน้ำแล้วก็ในเรื่องของความสกปรกของอาหารเพราะอาหาร จะถูกน้ำบ่ได้มันจะเป็นเชื้อราค่ะพี่น้องเชื้อราเสร็จปุ๊บเนี่ยเป็ดมันจะตายมันจะท้องร่วงเนาะค่ะยิ่งเป็นหน้าร้อนก็ยิ่งจะสำคัญในเรื่องของเชื้อรานำเด้พี่น้องที่ว่า เราบอกว่าบ่อยากให้คอกแฉะเพราะว่า ถ้ามันมีเชื้อมันมีน้ำมันก็แฉะก็จะเกิดแก๊สแก๊สบ่พอพี่น้องก็จะเชื้อราเชื้อราในอาหารก็เฮ็ดให้ท้องเป็ดขนร่วงเป็ดท้องร่วงได้เนาะค่ะเนี่ยค่ะเราจะเอาวางไว้ไกลกันเติบหนึ่งค่ะวางไว้สักเติบหนึ่งล่ะค่ะพี่น้องแล้วก็วางไว้เป็นจุดๆเพื่อเขาจะได้เข้าถึงอาหารได้ทั่วถึงเนาะค่ะเนี่ยแหละในส่วนเรื่องแล้วก็ ช่วงเนี้ยค่ะจะบ่ทันให้เล่นน้ำ จะบ่ทันได้ให้เล่นน้ำเนาะค่ะจัก21มื้อหรือ1เดือนซะก่อนค่อยให้เล่นน้ำส่วนในเรื่องของอากาศก็จะถ่ายเทยืนอยู่เนี่ยค่ะจะมีลมเข้ามาเนาะค่ะจะมีลมเข้ามาแล้วก็เราต้อง เตรียมสแลนไว้เพื่อมีฝนเราจะได้เอารถลงนะคะจะได้เอาสแลนรถลงเพื่อกันฝนบ่ให้สาด ใส่เป็ดเนาะค่ะ ก็คลิปนี้บ่มีหยังหลายค่ะเป็น ที่มอบให้กับผู้ FC ได้เบิ่งคือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยบางเทื่อเราอาจจะพลาดบางเทื่อเราอาจจะตกหล่นเนาะค่ะแต่ตรงเนี้ยค่ะเราก็จะมาอัปเดตมาเก็บตกให้กับทุกคนที่อยากเลี้ยงมือใหม่หรือว่าคนที่เป็น โดนมาแล้วก็เกิดปัญหาเอ๊ะจั่งแบบใดจั่งใดเนาะค่ะคลิปแต่ละคลิปสิลงจะพยายามให้มีความรู้แทรกไปทุกๆคลิปเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้กับสุผู้สุคนเนาะค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ